ก้มกราบบูชาลูกขอวันทาเจ้าพ่อพลานใจ ฝากเอาที่สบายใจ หลานน้อยจากเมืองร้อยเกิน ทั้งกินทั้งร้อง ทั้งลำบวนพอช่วยดล เมตตาอีกคนยูทูบเบอร์น้องไม่ให้อยู่ในวงการสวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจพี่น้องมาเฮ็ดหยังกะเฮ็ดมากินหยังกะเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดกินอย่าว่ากันเขาว่ากันบ่สบายใจ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องกินวนไปพี่น้องเอ้าไปจังสิส่งนี่เนาะ ไว้เห็นผักต้องเบิ่งหรอกผักซาผักซื่อๆ ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะคะ ใส่เอ็นน้ำใส่ลูกชิ้นน้ำพี่น้อง โอเคพี่น้องมามาจัด เอ้าซ่อนไปใส่ สดห่อนๆพี่น้องเอ้า อากาศเย็นๆสดมันห่อนๆเลยนะ กินวนไปพี่น้องเฮ็ดงานวนไป บักพริกคือบ่เป็นตาเผ็ดแท้ <laughs> แซ่บคือเก่า กินผู้เดียวเว้าอยู่ผู้เดียวพี่น้องไม่อยากพาก ม่วน ก็จะมีใส่น้ำส้มด้วยนะคะ แต่อีฉันไม่ใส่น้ำส้มนะคะอีฉันจะใส่มะนาว เอาที่สบายใจพี่น้องมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ด โอเค ใส่ต้นหอมนะจักหน่อย ผักกินผักอันนี้ นี่ เอาที่สบายใจผักหยังก็กินได้หมดพี่น้องอย่าว่ากัน บ่มีโหระพา ก่อนกินมาลองเพลงจังหน่อยพี่น้อง เพลงทำนองขอนแก่นได้อพี่น้องแต่งเองคือเก่า <laughs> แต่งเอง ล่ำเพิ่นเอ้ยว่าล่ำเตยได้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 จบแล้วพี่น้องจบแล้วล่ำเตยพี่น้องจบแล้วบัดนี้สิสิมาบังคับเอาล่ำทำนองขอนแก่นให้มันจบพี่น้องแต่งเองพี่น้องสู้ไร <laughs> ยูทูบเบอร์น้องไม่ให้อยู่ในวงการไม่อยากปากเลยพี่น้อง <laughs> พี่บ้าพี่น้องก็มาพ่อบาทโอเคพี่น้องมาฟังหน่อยอันนี้ ขยายก่อนไปตามเรื่อง ถ่ายวิดีโอออกอากาศหาดวงดีวาสนาส่งให้คงสิได้ล้านวิว ลำบอกหมดทุกหมู่บ้านเขตทินดินตำบล ทั้งอำเภอทุ่งเขาหลวงทั่วร้อยเอ็ดเฮา นี่ ฝากแน่เด้อพี่น้องเอาที่สบายใจ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยบางอภัยนางผู้ร้องแอวเสียงบ่แจ๋ววาดบ่ให้ อภัย ข้าผู้ว่าก่อน น้ำมาก่อนผู้ข้าเพียรนภาเป็นซื้อขอให้จำจื้อไว้ไปนายาสุลง อำเภอทงเขาหลวงบ้านหวายเหลือมตำบลมาบ่ายไปหามาแว แวะไปกินข้าวน้ำสาแล้วจังค่อยกาย <laughs> โอเคพี่น้อง ซ้อมไว้พี่น้องเพลงเจ้าของก็ต้องซ้อมพี่น้องกะสันมันสิบ่บ่เข้าทำนองพี่น้อง <laughs> บ่บ่หลายอย่างพี่น้องมาไม่สั่นบัดนี้ โอ้ยสิกินเหลือว่าก็ตัวใหญ่แท้ มีลูกชิ้นนะพี่น้องมีเอ็น มีเนื้อเปื่อย จัดไปพี่น้องแล่นกินคือเก่ามื้อนี้ สิทันบ่ <laughs> เอาที่สบายใจถ่ายอย่างนะคุณลูกค้า ใส่แคบหมูนะพี่น้อง สไตล์เอาที่สบายใจกินแล้วก็สิร้องน้ำน้ำร้องล่ำทำเพลงพี่น้องเปิดก็ร้องปิดก็ร้องนะพี่น้อง สำหรับคนที่เขามาเบิ่งใหม่ได้พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ ที่มากดไลค์ เพจให้ คันไผอยากเบิ่งพี่บ่าเขาเบิ่งทาง YouTube แล้วพี่น้อง <laughs> มีหลายอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อลุงป้าพูดนะเสียงเพิ่นอ่อน <laughs> ใส่แคบหมูนำบ่ อืม นัวเลิก นัวเลิกนี่เกือบเข้ม <laughs> เกือบเข้มพี่น้องเกือบเข้ม <laughs> เส้นคือใส่หน่อยๆคือหลายแต่ว่า เอาที่สบายใจ by นาง สิเทิงกินเทิงร้องพี่น้อง ส่วนมากเพลงจะร้องก็สิเป็นเพลงเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแต่งเอง <laughs> แต่งเองพี่น้อง เพลงอีเดาพี่น้อง เดาไปเดามามันขี่ตึกปอง <laughs> เดาไปเดามาขี่ตึกปองพี่น้อง <laughs> จมไปจมมาเข้ากันนี่ดิ ก็จะมีเพลงเอาที่สบายใจล่ำ ล่ำเตย เอาที่สบายใจล่ำเพิ่น เอาที่สบายใจล่ำสังวาสขอนแก่น แล้วก็สิมีเพลงยูทูบเบอร์น้องใหม่ด้วยพี่น้อง ปุ่นน่ะบ่หน่อยเนาะ เป็นอัลบั้มเลยแบบ ยูทูบเบอร์น้องใหม่มาขอแรงใจ จากพี่น้อง เอฟ ซี เสียงจากสาวคนนี้ คือหลานเจ้าพ่อพระลานชัย จากเมืองร้อยเกินปุ่นนะ เสียงยังมาเศร้าพี่น้อง บ่ปานใด โอเค เฝ้าพี่น้องแลน มาขอแรงใจ ฝากเสียงเป็นกลอนลำเพลิน ปิดท้ายด้วยเพลงออมกบพี่น้อง เพลงออมกบก็แต่งเอง ไปใส่มาใส่เราวนอยู่ของเจ้าของนี่เนาะ น้ำคือสีนัวๆ <laughs> ปิดท้ายด้วยเพลงอ่อมกบใส่ผักกระแยงแต่งเองพี่น้อง ได้สองวรรคบ่ไปบ่มาสุดจุดปุด ไปต่อบ่ได้บ่หัวจะเอาหยังมาใส่ โอเคพี่น้องมาฟังปิดท้ายรายกัน หอมผักกะแยงผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบห้องอบอบอยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยงย่างเข้าตลาดกวาดสายตาหาผักกะแยงย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้งโอ้ยผักกะแยงจากอยู่ใส่นอ โอเคพี่น้อง <laughs> คันมักก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยพี่น้องซับคาซับตะไคร้เอาที่สบายใจ by นางทาง YouTube ด้วยพี่น้อง โอเคพี่น้อง พ่อปะพ่อกันคลิปหน้า วิดีโอสิมีออกไปซุมื้อซุมื้อแล้วพี่น้อง โอเคพี่น้องบ๊ายบายปูนปูน